ทหารรักษาพระองค์และกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ร่วมพิธีสวนสนามเทิดพระเกียรติประจำปี 2558 นะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม ขณะที่ประชาชนก็ร่วมใจสวมเสื้อสีเหลืองเข้าชมขบวนอย่างคับคั่งครับ
ผู้บัญชาการเหล่าทัพ
พลเอกสมหมายเกาธีระผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารทั้ง3 เหล่าทัพและนายทหารระดับสูงเข้าร่วมพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของทหารรักษาพระองค์ประจำปี 2558 ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพสกนิกรและกองทัพไทย
จะเดินแถวจากเต็นท์ข้างประรำพิธีนะคะ ในช่วงก่อนพิธีสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ได้เลยค่ะเชิญค่ะ ค่ะ รสกควันสีสายรุ้งดุริยางค์กองดุริยางค์ทหารบก ปัจจุบัน ตามมาด้วยในส่วนของกองโลกก็สามารถที่จะรับชมภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจ
โดยในเวลา 16 นาฬิกาขบวนเดินแถวของหน่วยทหารรักษาพระองค์ 12 กองพันจำนวน 2,199 นายพร้อมด้วย 1 กองพันทหารม้ารักษาพระองค์
แถวนะครับ
เริ่มเคลื่อนขบวนออกจากหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนมายังบริเวณมณฑลพิธีท้องสนาม
มายังบริเวณ
โดยในขณะนี้นะคะแถวทหารนั้น
หลวง จากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้นำทหารกล่าวถวายราชสดุดีและถวายสัตย์
ได้เดิน
ถวายพระพรชัยมงคล
ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
และถวายสัตย์ปฏิญาณ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558
นานาประการสำนึกอยู่เสมอว่า เกิดมาใต้พระบรมโพธิสมภาร
ตลอดสองข้างทางถนนสนามชัยและถนนราชดำเนินในที่ขบวนสวนสนามเคลื่อนผ่านมีประชาชนมารอชมขบวนสวนสนามเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่จะแต่งกายด้วยชุดสีเหลืองหรือเสื้อกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ
ของใต้ฝ่าละออง
โดยคณะผู้บัญชาการทหารนะครับประกอบด้วยรักภักดี
Bike for Dad
แล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญาณ